สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเนื้อเรื่องย่อ quest Virgil กันนะนักเดินทางได้พบกับ Virgil ในเมืองและเขาก็ได้ชวนเราไปดำน้ำเพื่อหาสมบัตินะครับ แล้วนักเดินทางก็ใจเบาเหลือเกินนะใครชวนไปไหนก็เดินตามไปเลยนะครับ แล้วเขาก็พาเราไปดำน้ำนะทุกคนนะแล้วก็เจอวิหารแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คล้ายๆกับสถานที่ที่เราไปสำรวจตอน quest แอนนะเขาก็บอกเราว่าที่นี่คือสถาบันของพวก กางเขนดอกลิลลี่นะครับหรือว่าลิเลียครูสนะครับซึ่งพอฟังชื่อเนี่ยเราก็รู้เลยว่ามันอำเราแน่ๆนะทุกคนนะ อำเราแน่ๆเพราะเจ้า Virgil เนี่ยก็คงจะเอาชื่อมาจากสมาคม Narzissenkreuz นะครับ Narzissen ก็คือเป็นชื่อดอกไม้นะครับ Kreuz ก็คือกางเขนเนาะ เขาตั้งขึ้นมาว่าเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรของเขาอ่ะก็เลยตั้งเป็นกางเขนนะครับ Narzissen ก็คือดอก แดนโดโฟนะทุกคนนะในภาษาเยอรมันนะครับแต่เจ้า Virgil นี่มันก็แบบ มันไม่รู้จะหลอกเรายังไงมันก็นึกคำขึ้นมาไงก็บอกเราว่าเป็นแบบพวกลิลลี่กางเขนนะครับซึ่งนักเดินทางกับไพมอนก็ไม่เอะใจอะไรนะก็ตามมันไปครับก็จะเจอว่าที่นี่เนี่ยถูกใช้เป็นศูนย์วิจัยพลังงานนะก็จะเห็นว่าจะมีของจากเมืองทะเลทรายนะครับมากมายถูกนำมาตรวจสอบที่นี่นะครับแล้วก็ยังเจอบันทึกของอเลนนะครับที่บอกว่าผู้ช่วยนั้นมักจะลาหยุดนะก็เลยต้องเรียกมาริแอนนะครับมาช่วยนะครับจริงๆเขาอยากชวนแอนมาเข้าร่วมงานวิจัยของเขาแต่ว่าแอนนั้นก็ไม่สนใจนะครับ ต่อมาเขาก็ได้เรเน่กับเจคอบมาร่วมทีมวิจัยเนาะเราก็จะเริ่มสังเกตว่าไอ้ผู้ช่วยเนี่ยมันก็เริ่มป่วยบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็อาการก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ในที่สุดพวกเขาก็ต้องย้ายห้องทดลองกันนะแล้วเราก็เจอบันทึกของผู้ช่วยอเลนนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยทำให้จักรกลนะครับที่ขนมาจากทะเลทรายเนี่ยดันแบบมีชีวิตขึ้นมานะทำให้เกิดเรื่องเลยนะครับแต่ว่าอเลนนั้นก็สามารถทำให้พวกมันเชื่องได้นะครับพอเขาเริ่มป่วยเนี่ยอเลนกับน้องสาวก็มาเยี่ยมนะเขาบอกว่าน้องสาวอเลนนะครับก็หรือมาริแอนนี่แหละนะก็เป็นคนที่ฉลาดมากนะครับหลังจากได้เรเน่กับเจคอบเข้าทีมเนี่ยดูเหมือนว่าเรเน่เองก็จะเป็นคนฉลาดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีคนฉลาด3คนแล้วนะคืออเลนนะครับมาริแอนแล้วก็เรเน่นะครับแต่ว่าเจคอบเนี่ยก็ยังหัวทึบระดับเดียวกันกับเขานะอเลนกับเรเน่เนี่ยก็คิดจะใช้นิวมาและนิวเสียในการสร้างพลังงานนะครับในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าผู้ช่วยก็เริ่มมีอาการป่วยที่แบบเด่นชัดขึ้นนะวันหนึ่งพวกเขาก็พากันไปปิกนิกที่ไปที่ชอนะครับซึ่งมันเป็นบ้านเกิดของเรเน่นะครับเรเน่เนี่ยอายุน้อยที่สุดในกลุ่มครับแต่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากนะแล้วก็เธอก็จะมีความสนใจในโบราณสถานนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องละครนะครับตราประทับบางอย่างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาการของไอ้ผู้ช่วยคนนี้ก็เริ่มเป็นหนักขึ้นนะครับจนถึงแบบบางทีก็ไม่ได้สติเลยนะซึ่งเขาก็มารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วทั้งเพื่อนทั้งหมดเนี่ยจริงเป็นเด็กนะครับที่มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า Narzissenkreuz นะครับผู้ช่วยเขาก็ บอกว่าเค้กของรองผู้อำนวยการเนี่ยกินแล้วจะรู้สึกทรมานนะครับ ผู้ช่วยก็มีไอเดียว่าถ้ากล้องถ่ายรูปเนี่ยมันดันมีชีวิตขึ้นมานะครับเวลาเขาไปทำอะไรไปเที่ยวไปเล่นไอ้กล้องนี่มาช่วยถ่ายรูปให้พวกเขาได้นะครับก็จะดีนะครับซึ่งไอเดียเนี้ยสุดท้ายแล้วมันก็อาเลนก็เก็บไปนะครับในที่สุดนะครับงานวิจัยก็สำเร็จนะครับเรเน่และเจคอบก็ออกไปแล้วก็ไปทำหัวข้องานวิจัยใหม่นะส่วนตัวผู้ช่วยเนี่ยก็ถูกเรเน่นะครับชวนไปอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขายังป่วยอยู่นะแล้วการสร้างพลังงานอาเคนะครับของอเลนเนี่ยก็สำเร็จขึ้นนะทุกคนนะในวันที่แบบเรเน่กับเจคอบเข้ามาเยี่ยมนะครับอเลนพอดีนะตัวผู้ช่วยเนี่ยก็แอบมองไปเห็นนะครับในฝั่งของงานทดลองของเรเน่นะในห้องของเรเน่นะครับเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นงานทดลองที่แบบอันตรายมากเพราะว่ามันมีการป้องกันนะครับแบบแน่นหนามากนะพอได้พลังงานอาเคนมาแล้วนะครับทุกคนครับอเลนก็ถูกย้ายนะครับไปทำงานวิจัยเกี่ยวกับจักรกลต่อนะเราก็เจอบันทึกอีกอันนึงนะครับบอกว่าหลังจากได้พลังงานนะครับอเลนเนี่ยก็ต้องไปวิจัยเกี่ยวกับจักรกลเนาะที่มันจะต้องสามารถรับแรงขับของพลังงานมหาศาลนี้ได้นะพลังงานแบบนี้ปกติจะเห็นได้ในอากาศน้ำและสิ่งมีชีวิตในฟอนเทนอยู่แล้วนะครับแต่เดิมทีเนี่ยเขาก็มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายนะแต่ในที่สุดนะครับอเลนก็สามารถทำงานวิจัยที่สามารถควบคุมมันได้นะโน้ตนั้นมีการตำหนิว่า เซอร์เบียสโง่นะครับแบบคงไม่มีใครโง่เหมือนเซอร์เบียสหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นตัวชื่อของผู้เขียนบทความนี้เองก็ได้นะจริงๆแล้วชื่อเซอร์เบียสนั้นมาจากชื่อของคนที่คิดค้นเครื่องส่งสัญญาณอินิกมานะไอตัวของคนเนี้ยนะครับเขาก็เลยไม่กล้าเสนอชื่อตัวเองนะครับในการจดสิทธิบัตรร่วมกับอเลนนะเพราะว่าเขาอายในความสามารถของตัวเองครับ งานวิจัยมันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นนะจนถึงจุดที่ มันเริ่มน่ากลัวนะครับแล้วเริ่มมีอันตรายจากคนที่สร้างขึ้นมาแล้ว และในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่ต้องย้ายศูนย์วิจัยอีกครั้งนะครับเขาก็เลยถือโอกาสนี้เกษียณตัวเองแล้วก็ไปเปิดร้านซ่อมนาฬิกาแทนนะแล้วก็มีบันทึกนะครับระบุนะครับว่ามีการรวมตัวเป็นสมาคมลับในสถาบันครับ แต่พวกเขานั้นยังไม่ได้ทำอะไรที่ผิดเป็นชิ้นเป็นอันนะเลยไม่สามารถให้ทางการมาจัดการได้นะครับได้แต่จับตาไว้นะโดยที่มีผู้นำชื่อว่า The Master นะครับจำสิ่งนี้ไว้ดีๆนะทุกคนนะห้องผู้อำนวยการนะครับก็มีบันทึกนะครับเขาก็บอกว่าเสียดายพลาดนัดนะที่ไปชมงานของ คอปเลียสนะครับเธอตัดสินใจที่จะปิดสถาบันนะครับแล้วก็ย้ายไปใกล้น้ำพุลูซีนนะครับแต่ว่ามีปัญหาเพราะว่า คนอื่นเนี่ยเขาจะใช้บริเวณน้ำพุลูซีนในการสร้างโรงละครนะครับหรือที่เป็นศาลในปัจจุบันนะมันใช้อันเดียวกันนะครับ เธอเนี่ยตั้งใจจะสร้างสถาบันที่นั่นแต่ว่า มันก็ไม่ได้ตามหวังนะเนาะเธอก็ไปเคารพสุสานเบอร์ซูนะครับทุกคนครับแล้วหวังว่าสิ่งที่ เอมานูเอลคิดนะทุกคนนะมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเธอก็ได้เจอกับผู้พิพากษาคนใหม่นะครับแต่ว่าผู้พิพากษาคนนี้เนี่ยก็มีแบบท่าทางแปลกๆดีนะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าพวกลีออนนะครับระหว่างการวิจัยนะคาร์เตอร์นะครับซึ่งพี่คิดว่าคาร์เตอร์คนนี้น่าจะหมายถึงผู้ช่วยอาเลนคนก่อนอะที่มันเจ็บๆป่วยๆบ่อยๆนะ เขาก็แบบป่วยบ่อยนะครับก็เลยต้องเก็บตัวอย่างเลือดไปตรวจสอบนะแผนการของอเลนนะครับก็ได้รับการอนุมัตินะครับแม้ว่าจะมีสารพิษตกค้างอยู่นะครับที่ยังไม่สามารถกำจัดได้เนี่ยแล้วมันก็เริ่มให้กำเนิดเจ้าพวกลูกน้ำจ๊อกๆแบบปนเปื้อนขึ้นมานะพวกเลเน่นะครับเป็นลูกบุญธรรมของคลาวนะก็เริ่มพบการเคลื่อนไหวแปลกๆนะครับเธอก็เลยจะไปหารือกับเอมานูเอลนะเมื่อเรามาถึงห้องวิจัยหุ่นอมตะนะครับ Virgil ก็ทำการปิดประตูขังเราไว้กับหุ่นนะแท้จริงแล้วเขาหลอกเรามาครับเพื่อจะมาชิงทรัพย์เราแหละนะทุกคนนะกะมาขังเราไว้กับหุ่น ที่ไม่มีวันตายนะครับให้หุ่นมันฆ่าเราอะไรเงี้ย เราไม่รู้ทำไงเราก็เลยทำลายกระจกกั้นน้ำทะเลนะครับให้น้ำทะเลมันพัดทะลักเข้ามานะครับมันก็เลยทำให้หุ่นตัวนั้นมันช็อตนะทุกคนนะแล้วเราก็ถูกพัดออกมานะครับเมื่อเรากลับเข้าไปเนี่ยเราก็พบกับทางเข้าสมาคม Narzissenkreuz นะครับที่มันซ่อนอยู่นะตัวแอนเนี่ยที่เป็นออชินิดน้อยนะครับที่ตามเรามานะก็ได้รับความทรงจำนะครับเกี่ยวกับทะเลแห่งชีวิตนะครับและ Primordial Sea นะที่ถูกความมืดนั้นกลืนกินนะครับแล้วโลกก็ต้องเข้าสู่ความมืดมิดนะครับแล้วเราก็ได้กุญแจเข้าห้องวิจัยลับเนาะเราก็พบบันทึกนะครับการศึกษาจากกลทะเลทรายนั้นไม่พอนะผู้อำนวยการคิดจะสร้างสิ่งที่อันตรายขึ้นมาหรือเนี่ยนะครับอเลนก็เริ่มสร้างสิ่งที่เป็นอันตรายมากขึ้นนะครับมีการสร้าง หมาหุ่นยนต์ขึ้นมานะครับแล้วก็อเลนก็โดนหน่วยล่าเงาจับไปสุดท้ายนะครับหุ่นยนต์ก็ ที่ไม่มีวันตายนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยผนึกจะทิ้งมันไว้ที่นี่เนาะแล้วก็เจอบันทึกประวัติศาสตร์โบราณนะครับทุกคนครับเกี่ยวกับออชินนิดนะครับว่ากันว่าออชินนิดนั้นเกิดจากน้ำตาของอีเกเรียนะครับเพราะว่าเธอสงสารเหล่ามังกรนะครับหรือบางคนก็บอกว่าเธอเศร้ากับชะตากรรมของมนุษย์นะครับ ยามที่กระดูกกิ้งก่าขาวโพลนแปรเปลี่ยนเป็นโคลนเลนนะครับหงฟ้าก็ได้ถือกำเนิดขึ้นณที่แห่งนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจในการมีชีวิตนะครับออเชียนิดก็ถูกส่งไปทั่วแต้แวดนะครับแต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วออเชียนิดเนี่ยมันมีมาก่อนอีเกเรียกับเรมูเลียซะอีกนะ ทวยเทพนั้นส่งสายฟ้าฟาดลงมาเพราะเคืองแค้นนะครับเหล่าทวยเทพจึงร่ำไห้จนน้ำตารวมกันเป็นทะเลนะสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วออเชียนิดนั้น มีก็ทั้งฉลาดและโง่ก็มีนะครับ พวกมันนั้นเกิดจากเกลียวแยกนะหรือว่าหยดน้ำบริสุทธิ์ที่ถูกพวกแม่พันธุ์นะครับ หล่อเลี้ยงด้วยความรู้สึกและสติปัญญานะครับ และต้องมีการขึ้นทะเบียนนะครับเผื่อว่าอีเกเรียนั้นจะตายนะครับแล้วก็หัวหน้าอัลเชนิสเนี่ยจะได้แน่ใจว่าเผ่าพันธุ์ของเธอนั้นจะอยู่รอดต่อไปนะครับ เราก็พาซีมัวนะครับเข้ามาในสมาคม Narzissenkreuz นะครับซีมัวก็ได้ความทรงจำของตัวเองคืนมาอีกนะครับได้อัปโหลดความทรงจำตัวเองขึ้นมานะครับเขาก็จำได้ว่าเขาได้เดินทางไปที่อิลินัสพร้อมกับแมรี่แอนเพื่อจะจับกลุ่มสมาชิกนะครับที่กำลังหลบหนีของ Narzissenkreuz นะครับแล้วก็ได้ปะทะกับเจคอบอิงโกนะครับและเมื่อแอนเห็นนะครับก็รู้จักซีมัวขึ้นมาทันทีนะแต่ว่าซีมัวนั้นไม่รู้จักแอนนะครับแต่ดูเหมือนแอนเนี่ยจะรับมือแล้วก็จัดการกับกลไก AI แปลกๆของซีมัวได้ดีมากนะครับและทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปด้วยกันนะครับเพื่อไปตามหาแมรี่แอนนะครับในดินแดนนิทารมนะนักเดินทางก็ได้เจอถุงมือขาวซอนนี่นะครับที่กำลังตามหาเวอร์จิลอยู่นะและสุดท้ายนี่เขาก็ได้ชวนเราไปยังรังเวอร์จิลและได้กระทืบเวอร์จิลนะทุกคนแล้วเราก็ได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วพวกเขาทั้งหมดเป็นสมาชิกขององค์กรลับบางอย่างนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ